เดียว
โอ้ยมันยำจนนั่นๆแล้วเนี่ย แซ่บบ่ ป้ากระโดดเร็วแท้
มันหิว แกมระวังนะมันอันนี้ เช้ากลางวันเย็นเลย
อืม ครั้งละกี่ขวดละคะเนี่ย
สามบางทีก็สองบางทีก็สาม
ปัดคือดูดเร็วแท้ หิวบ่ โอ้แต่แต่แต่ลูก อันนั้นแฮงดูดเร็วนั่น นั่นตัวนี้
นี่สามตัวเนี่ยกิน กินไวแต่ว่าตัวนั้นมันน้อยกว่าเขา
แก้ม มันป่งใส่แก้มมันแล้วนั่นน้ำมันลูก เมื่อมันพ่นใส่เลย
หลับตากินอย่างมีความสุข
<laughs> แสดงว่าหิวจัด
ไม่ไม่ได้ถามไอ้อ้อม ว่า
เออไอออมมันเคยเลี้ยงนี่
อ้อมมันมีฟาร์มอยู่
ตรงยวน
อืม
ไอ้ดานอะ
มันจะ มันจะให้กินอะไรได้อีกไหมนอกจากอันนมอ่ะ
นอกจากนมแม่นบ่คะ
อืม
เออแม่นเคยเห็นออมมันไปเลี้ยง
มันกินยังไงถึงจะอยู่ท้องมันอันนี้พอมันเยี่ยวออกมันก็หมดแล้ว
อืม แล้วอีกกี่เดือนถึงจะกินยาได้ปะเนี่ย
นั่นแหละอยากรู้อยากถามมัน
มันค่อยเจ็ด มันค่อยสิบ่เปลืองนม
ก็แก้มแก้มจับไว้ป้าลืมมันนั่นลืมกลัว
เฮ้ย
อุ้ยตกแล้วแก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยว
หมดแล้วแก้มหมดแล้วนั่นแย่งกันแล้ววันนี้แก้มนั่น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  <laughs> ตัวนี้มันกินซ่าสุด
นี่มาทางนี้ฮะ
นั่นนั่นนั่นแก้มมันมาแย่งกันแล้วแก้มแก้ม <laughs> โอ๊ยตายตายตาย
ปะต้นมาเอาอันนี้คืน
เอาอะไร
นี่พัดลม
เอามันตกเหรอ
โอ้แม่แม่ มึงตัวนี้กินซ่าสุดแล้วมาแย่ง
แก้มทำไม
มันรู้ปะต้นแบบ
อย่า
อู้แต่แต่แต่ลูกกูอู้
เออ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 ครับพี่พี่พี่
โอ้โอ้ตัวนี้กินมาทัน
แม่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 
กินมาทันเขาแป๊บนึงแป๊บนึงลูก แย่งกันด้วยแย่งกันแย่งกัน
แก้มเองเอาไปเปิดล้างเด้อ
แย่งกันด้วยแย่งกัน
เอ้ย
เอาเมื่ออีหลี โอ้ตายอู้มันโดดเร็วเหรอตัวนี้
แก้มเอาไปฉีดน้ำล้างเลย
แม่จะยกป่ะค่ะ
ไม่